นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่หกร้อยสามสิบเอ็ด ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคารแล้วก็ต้องขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่ลู่โจของเรานะครับได้ทำการดวลยกแรกกับเทพแห่งสงครามคารอนจากรั่วหลี ปรากฏว่าเป็นลู่โจของเรานะครับที่ได้รับชัยในยกแรกมาทว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้นั้นดูเหมือนว่ายกสองกำลังจะเกิดขึ้นในตอนแรกลู่โจของเรานะครับก็แปลกใจเล็กน้อยที่ตัวเขานั้นต้องใช้ฝ่ามือถึงสี่ครั้งนะครับนับว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าที่ลู่โกลู่โจคาดคิดเอาไว้ทุกฝ่ามือของลู่โจนะครับที่อัดเคล็ดอักษรสวรรค์ใช้เข้าไปนั้นเขาหมายมั่นปั้นมือที่ว่าจะจัดการให้ได้ในฝ่ามือเดียวแต่ว่ามันกลับไม่เป็นอย่างนั้นนะครับสรุปแล้วก็คือไอ้คารอนนี้เก่งนะครับแต่ก็ยังไม่เท่าลู่โจของเรา ในที่สุดตอนนี้นั้นเขาก็ได้เปิดเผยไพ่ตายนะครับมันเป็นตัวอักษรสีแดงที่คล้ายๆกับหลิวเก๋อที่เคยใช้ตัวอักษรสีแดงที่สลักลงบนร่างนะครับทำให้หลิวเก๋อของเราบอกว่าตัวเองเป็นผู้ที่มีพลังอมตะ รับมือได้ยากเป็นอย่างมากพลังที่ได้มาซึ่งอำนาจที่ยิ่งใหญ่ไว้ใช้จัดการกับผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบไม่รู้เหมือนกันว่าในรูปแบบของคารอนนั้นมันจะสามารถใช้ต่อสู้และพลิกแปลงได้ในแบบไหน ถึงแม้ว่าจะเป็นอักษรสีแดงเหมือนกันนะครับ อย่างไรก็อย่างไรก็ตามลวดลายสีแดงของคารอนนั้นมันไม่ได้ฝังอยู่ในผิวหนังมันกำลังลอยอยู่รอบตัวของเขาแทนด้วยเหตุนี้มันไม่ดูน่ากลัวเหมือนกับที่หลิวเก๋อเคยใช้ลู่โจรูปเขา นี่คือที่มาของความมั่นใจของเจ้าสินะคารอนเหลือบมองไปหาลู่โจก่อนจะพูดขึ้นจีเทียนเต้าแม้ว่าข้าจะมีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบความแตกต่างระหว่างผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบกับผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบนะคงจะยิ่งใหญ่เหมือนกับความแตกต่างระหว่างฟ้าและดินข้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่คู่ควรกับท่านแต่แต่เพราะอักษรโบราณเหล่านี้ข้านะจะสามารถต่อสู้กับเจ้าได้สูสีได้ข้าจะสามารถต่อสู้สูสีกับเจ้าได้แน่นอนและแน่นอนทุกอย่างนั้นมีราคาที่ต้องแลกไม่ว่าแลกอะไรมันก็คุ้มค่าเจ้าไปเอาเจ้าไปเอาอักษรโบราณพวกนี้มาจากไหนลู่โจถาม มีเรื่องมหัศจรรย์มากมายในโลกอันกว้างใหญ่น่าเสียดายที่ข้าบอกเจ้าไม่ได้คารอนตอบเขากางแขนออกนะครับอักษรโบราณสีแดงได้หมุนวนรอบร่างกายเขาขึ้น และมันได้หมุนวนเร็วขึ้นอักษรพวกนั้นส่งแสงสว่างสีส่องแสงสว่างกว่าเดิมมากสีแดงนะครับ จางๆทำให้ลู่โจนึกถึงแสงที่ออกมาจากดาบยืนยาวของยู่ฉางหลง เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถเอาชนะได้ เจ้าสามารถคิดว่าเจ้าเอาชนะข้าได้ก็เพราะพึ่งพาพลังภายนอกแบบนั้นอย่างเดียวเหรอ เฮ้อ น่าขัน เดี๋ยวก็รู้เองแหละนะคารอนพูดขึ้น ถ้าหากข้าชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยความโชคดีดินแดนหยานจะพ่ายแพ้อย่างสมบูรณ์แบบพันธมิตรทั้งสิบสองดินแดนจะบุกโจมตีดินแดนหยานและกลืนกลินทุกสิ่งอย่างเสียงของลู่โจฟังดูเฉียบคมกว่าเดิมเขาตอบกลับ งั้นข้าจะรอดูเอาละสิครับการต่อสู้นี้ไม่ใช่การดวลระหว่างจินสิงซานกับเทพแห่งสงครามจากลั่วลีอีกต่อไปแต่มันคือการดวลที่ มีดินแดนหยานอันยิ่งใหญ่เดิมพันนะครับตอนนี้นั้นนับได้ว่าลู่โจของเราต้องแบกรับนะครับหลายสิ่งหลายอย่างมากมายแต่หากลู่โจของเราเป็นฝ่ายแพ้ไม่เพียงแต่จินถิงซานนะครับไม่เพียงแต่ พวกเขาที่อยู่ที่นี่แต่มันหมายถึงนะครับว่าพันธมิตรทั้งสิบสองดินแดนจะบุก เข้ากลืนกินนะครับตัวทั้งมณฑลทั้งเก้านะครับเพราะถ้าหากไม่มีลู่โจแล้วใครกันเล่าที่จะสามารถรับมือพันธมิตรสิบสองดินแดนได้กัน ตูม ลู่โจเดินบนอากาศอย่างมั่นคงเขานั้นนะครับเมื่อได้ยินเสียงดังลั่นลู่โจก็พุ่งไปด้านหน้าทุกคนต่างก็กั้นหายใจในขณะที่มองดูการเคลื่อนไหวของลู่โจท้ายที่สุดแล้วนะครับนี่เป็นการต่อสู้ของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนหยานและ กะและ ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนของชาวรั่วหลีเอาละสิครับสองทวีปสองดินแดนกำลังปะทะกันฝ่ายหนึ่งคืออันดับหนึ่งนะครับของดินแดนหยานอีกฝ่ายหนึ่งคือเทพแห่งสงครามของรั่วหลี นี่เป็นการต่อสู้ชี้เป็นชี้ตายลู่โจปรากฏเหนือตัวของคารอนก่อนที่จะใช้พลังฝ่ามือซัดเข้าใส่ภาพที่คุ้นเคยปรากฏขึ้นทันทีที่นิ้วมือของลู่โจนะครับ อ้าออกตอนนี้มันเต็มไปด้วยแสงสีฟ้าฝ่ามือที่สลักคำว่าสละปัญญาได้ปรากฏขึ้นมันพุ่งตรงไปที่ทางของคารอนคารอนที่เห็นก็เงยหน้าก่อนยกแขนพลังสีแดงส่องสว่างในเวลาเดียวกัน ร่างอวตารราชันหมาป่าปรากฏขึ้นมันประสานเข้ากับร่างของคารอนและแล้วในที่สุดกลีบดอกบัวก็หมุนรอบกำปั้นของเขาสู่ ฮะปะปะแปดใบครึ่งสือวูหยาอุทานนะครับเขาเป็นผู้ที่ยืนใกล้การต่อสู้มากที่สุด เพราะแบบนั้นตัวเขาจึงมองเห็นการต่อสู้ได้อย่างชัดเจนสือวูหยาตกใจนะครับที่คารอนเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกดอกบัวแปดกลีบครึ่งโดยความแข็งแกร่งของผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกลีบครึ่งนะครับประสานเข้ากับตัวอักษรรุนสีแดงมันก็คงจะเพิ่มความร้อนแรงและเพิ่มพลังให้กับคารอนในตอนนี้นะครับไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากลีบเลยศึกในครั้งนี้นะครับรับรองได้เลยว่าลู่โจของเรานั้นคงจะไม่สามารถเอาชนะได้ง่ายๆอีกต่อไปคารอนไม่รอช้ากระทืบเท้าลงบนพื้นแขนของเขาเรืองแสงสีแดงในขณะที่พุ่งหา หาพลังฝ่ามือไม่นานนักนะครับหมัดที่เต็มไปด้วยกลีบดอกบัวก็ถูกเหวี่ยงออกมาตุ้มฝ่ามือสละปัญญาชกโดนเข้าปะทะกับหมัดของคารอนตรงๆทั้งสองคนนะครับไม่มีการหลบหลีกทว่าอย่างไรก็ตามคารอนนะครับถูกผลักให้ถอยไปกว่าห้าเมตร พื้นดินและท้องฟ้ากำลังสั่นไหวนะครับเสียงการปะทะกันดังกึกก้องไปทั่วสนามการต่อสู้ เมื่อต้องปะทะกับพลังฝ่ามือสีฟ้าพลังอักษรสีแดงบนร่างของคารอนดูเหมือนจะสว่างมากขึ้นแขนของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มจนดูคล้ายกับสีดำลู่โจที่เห็นแบบนั้นก็ได้แต่สงสัยหรือว่าพลังวิเศษจะเป็นตัวกระตุ้นพลังอักษรสีแดงกันทุกคนต่างก็กั้นหายใจนะครับในระหว่างที่เฝ้ามองการปะทะกันระหว่างคารอน กับลู่โจใครจะไปคิดแล้วว่าคารอนสามารถ ต้านทานการโจมตีของลู่โจได้อย่างน่าเหลือเชื่อจีเทียนเต้าเจ้าคิดว่ายังไงกันล่ะดวงตาของคารอนเปล่งประกายนะครับด้วยความตื่นเต้น สุดยอดไปเลย ท่านแม่ทัพหยุดพลังฝ่ามือของผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบได้โว้ ท่านแม่ทัพขวัญกำลังใจของชาวรั่วลีเพิ่มมากขึ้น ฝ่ายศาลาจินถิงซานนะครับตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นภาพการปะทะ กันในครั้งนี้เนื่องจากในอดีตนะครับผู้เป็นปรมาจารย์คนนี้มักจะจัดการกับศัตรูได้ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่ผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบ จะจัดการได้ทุกคนคาดไม่คาดคิดนะครับว่าคารอนจะเป็นคนแรกที่รับคารอนจะเป็นคนแรกที่รับพลังฝ่ามือสีฟ้านี้ได้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ชาวรั่วเลยชาวรั่วลีถึงมั่นใจ ก่อนหน้านี้นะครับอย่าลืมไปว่าฝ่ามือที่พระเอกของเราใช้นะครับเป็นฝ่ามือนักบวชเป็นฝ่ามือสายฟ้าฟาดนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่ลู่โจใช้ฝ่ามือสละปัญญาฝ่ามือสละปัญญารุนแรงกว่าฝ่ามือสายฟ้าก่อนหน้านี้นะครับที่สี่ครั้งลู่โจเคยใช้เล่นงาน ในส่วนของ คารอนไป แล้วก็นี่นับเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ฝ่ามือสละปัญญาถูกหยุดไว้ได้ มันเป็นคนแรกเลยที่ไม่ตายหายกลายเป็นเต้าทานนะครับเมื่อต้องปะทะเข้ากับพลังฝ่ามือสละปัญญาแม้นว่ามันจะไม่ใช่พลังที่มาจากในส่วนของการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตที่สามารถจัดการกับศัตรูได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามทีด้วยพลังของฝ่ามือฝ่ามือสละปัญญาที่มาจากพลังของเคสอักษรสวรรค์จริงๆมันควรจะมากพอนะครับที่เล่นงานศัตรูทุกคนก่อนหน้านี้ได้วันนี้นั้นทุกคนก็ได้แต่จ้องมองและคาดหวังว่าผู้เป็นฝ่าย ตัวเองอย่างลู่โจจะได้รับชัยชนะ ไม่น่าแปลกใจที่ชาวรั่วลีจะมั่นใจนะครับ ไม่ว่าคนตรงหน้าจะเป็นปรมาจารย์แห่งจินสิงซานตัวจริงหรือเปล่าแต่คารอนยังคงรู้สึกมั่นใจผู้มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบไม่ได้ทำให้เทพแห่งสงครามผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบครึ่งหนำซ้ำยังมีพลังอักษรอักษรโบราณสีแดงหวาดกลัวได้เลยในความจริงแล้วคารอนยังหวังอยู่ลึกๆนะครับให้ชายชราตรงหน้านี้เป็นตัวจริงใครจะไปรู้กันล่ะว่าความปรารถนาของเขาจะเป็นจริง ลึกๆแล้วนะครับตัวเขารู้สึกได้ถึงชัยชนะที่อยู่เบื้องหน้า ลู่โจมองไปที่คารอนก่อนจะพูดออกมาห้วนๆเฮ้อเจ้าน่ะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพลังเลยลู่โจพลิกฝ่ามือก่อนที่จะผลักลงไปแสงสีฟ้าส่องเจิดจ้ามากกว่าเดิมในตอนนั้นเองใต้เท้าของเขามีดอกบัวสีฟ้าที่เบ่งบานพลังที่หนักอึ้งนะครับราวกับภูเขากำลังถาโถมเข้าใส่คารอนฝ่ามือถูกปลดปล่อยออกไปคารอนใช้วิชาเดิมนะครับแขนของเขาที่ร้อนจนเหมือนกับเหล็กที่ถูกหลอมเหลวได้พุ่งเข้าหาฝ่ามือที่หนักอึ้งราวกับภูเขาฝ่ามือของลู่โจนะครับฝ่ามือขุนเขา ที่รุนแรงปะทะกับเหล็กลาวาหลอมเหลวมันได้ซัดเข้าหากันพลังฝ่ามือยังคงถาโถมเข้าใส่กลีบดอกบัวทั้งหมดของคารอนนะครับกำลังปั่นป่วนตูมคารอนมั่นใจว่าตัวเขาจะสามารถต้านพลังฝ่ามือได้เหมือนกับครั้งก่อนแต่ว่าครั้งนี้ความปรารถนาของเขากลับไม่เป็นจริงแคลก ที่แขนซ้ายของคารอนมีเสียงดังขึ้นมันเป็นรอยแตกที่แขนของเขาพลังฝ่ามือยังคงถาโถมต่อมาไม่ ตูม เสียงร้องสุดท้ายของคารอนนะครับดังอยู่ในลำคอสุดท้ายแล้วนะครับเขาก็ถูกพลังฝ่ามือนะครับ ผลักให้ชนกับ พื้นคารอนนั้นตกลงสู่พื้นโดยไม่คิดอะไรเลยนะครับเมื่อพลังฝ่ามือตกลงสู่พื้นแผ่นดินและภูเขาทั้งลูกถึงกับต้องสั่นสะเทือนจากการปะทะ ฟ้าถล่มดินทลายกันเลยทีเดียวกับฝ่ามือนี้ของลู่โจ ทหารชาวรั่วลีนะครับเหลือบมองฝ่ายเหลือบมองฝ่ามือบนพื้นด้วยความเงียบงันคารอนเป็นผู้แข็งแกร่งถ้าหากจะเทียบกับยู่เฉิงไห่และยู่ฉางหลงก็คงจะไม่ได้ด้อยกว่ากันเลยเขามั่นใจมากแม้จะต้องเผชิญหน้ากับจีเทียนเต้าปรมาจารย์แห่งจินถิงซานจอมมหาวายร้ายอันดับหนึ่งพลังอวตารดอกบัวแปดกีบครึ่งรวมไปถึงรวมไปถึงตัวอักษรโบราณสีแดงค่อนข้างทรงพลังแต่โชคไม่ดีที่คู่ต่อสู้ของเขาในวันนี้นั้นเป็นจีเทียนเต้าเขาคือผู้ที่แข็งแกร่งคู่ต่อสู้ของเขานั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าชาวเรือดีได้แต่จินตนาการถึงพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบเท่านั้นนะครับพวกเขาเคยได้ยินเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของดอกบัวเก้ากีบมาก่อน พวกเขาได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของอวตารเก้ากีบของดินแดนหยานมาบ้างแต่เมื่อเห็นกับตาทุกคนถึงกับต้องตกใจพลังของผู้ที่มีพลังอวตารโลกุตรากายร้อยวิบัติดอกบัวเก้ากีบมันอยู่เหนือจินตนาการของทุกคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากเงียบไปชั่วครู่ลู่ลู่โจก็ลูบเขาอย่างสบายๆนะครับตัวเขาชี้ไปที่คารอนที่นอนอยู่ในหลุม ที่มีฝ่ามือขนาดใหญ่นะครับ พื้นดินนะครับเป็นรอยฝ่ามือขนาดใหญ่ลู่โจได้ใช้พลังวิเศษกว่าหนึ่งในสามนะครับเพื่อใช้ฝ่ามือนี้มันมันเป็นพลังวิเศษจากเคสอักษรสวรรค์นั่นเองหลังจากใช้ฝ่ามือ หลังจากใช้คัมภีร์ส่วนที่สองมาและทำการอัปเกรดระบบพลังวิเศษที่ลู่โจมีเพิ่มขึ้นอย่างมากตัวเขาไม่ลังเลเลยที่จะโจมตียังไงซะผู้ที่อยู่ตรงหน้าก็คือหัวหน้าฝ่ายศัตรูไม่ว่าจะต้องใช้พลังเท่าไหร่แต่การโค่นหัวหน้าศัตรูลงได้นั้นถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าถ้าหากการโจมตีของลู่โจไม่ได้ผลนะครับลู่โจก็เต็มใจที่จะใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตที่มันนั้น การันตีผลร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนว่าใครก็ตามที่อยู่ในโลก ต่อให้คนที่เป็นพระเจ้าอยู่เบื้องหน้าของลู่โจมันก็จะต้องตายร้อยเปอร์เซ็นต์ ลู่โจนะครับล่อนลงสู่พื้นตัวเขาจับจ้องไปในหลุมยังไม่ได้ยินการแจ้งเตือนจากระบบใช่แล้วครับคารอนยังไม่ตายชายคนนี้นอกจากแข็งแกร่งแล้วเขายังหนังเหนียวอีกด้วยคารอนลุกขึ้นนะครับก่อนที่จะกระอักเลือดอีกครั้งเอื้อ ทุกคนรวมทั้งชาวเลือลีต่างก็ถอยห่างด้วยความหวาดกลัวรูปลักษณ์ภายนอกของคารอนเปลี่ยนไปเล็กน้อยมันเป็นรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะถูกพลังการโจมตีนะครับดวงตาแดงก่ำของเขากำลังจับจ้องไปที่ลู่โจ ข้าข้าไม่อยากเชื่อเลยจริงๆ ไม่อยากเชื่ออะไรกัน ข้าข้านะ ข้าน่ะจะจะต้านทานพลังของผู้น่าจะต้านทานพลังของ ผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบได้สิทำไมทำไมกันคารอนยังไม่อยากยอมรับความพ่ายแพ้ ไม่มีเหตุผลสำหรับเจ้าหรอกลู่โจถามต่อ เจ้าของพลังอักษรสีแดงโบราณนี้อยู่ที่ไหนกันแน่คารอนก้มหน้าลงตัวเขายังคงนิ่งเงียบลู่โจพูดต่อถ้าหากเจ้าไม่เต็มใจที่จะบอกข้าข้าจะไล่ถามชาวรั่วลีทุกคนเองยังไงซะต้องมีใครสักคนที่รู้คำตอบคารอนสั่นไปทั้งตัวนะครับเขาเข้าใจความหมายของลู่โจดีลู่โจกำลังใช้ชีวิตของเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ทั้งหมดมาคูนั่นเองถ้าคารอนไม่บอกรับรองลู่โจไล่ฆ่าทีละตัวแน่นอนคารอนนะครับคลานออกจากหลุมด้วยความยากลำบากเขาพลิกฝ่ามือก่อนที่จะกลับมานั่ง เมื่อจัดชุดเกราะและเช็ดเลือดจากใบหน้าคารอนก็เอามือแตะไปที่จุดพลังลมปราณเพื่อเป็นการผนึกเส้นลมปราณเอาไว้คารอนสูดหายใจเข้าก่อนที่จะ มีสีหน้าที่เริ่มกลับมาเป็นปกติท่านแม่ทัพรองแม่ทัพทั้งสามนะครับรีบลงจากหลังม้าก่อนจะคุกเข่าให้พวกเขาไม่ได้ถอยกลับไปเมื่อเห็นแบบนั้นชาวรั่วลีทุกคนก็คุกเข่าลงท่านแม่ทัพคารอนมองไปที่ลู่โจก่อนจะพูดขึ้นไว้ชีวิตพวกเขาซะ เจ้าไม่มีสิทธิ์ต่อรองลู่โจกล่าวฟาลี่เทียนเข้าใจเจตนาของลู่โจดีนะครับเขาหันไป อมองทุกคนอย่างมีความหมาย และแล้วทันใดนั้นสาวกของจินติงซานทุกคนก็ได้เรียกพลังอวตารออกมาหมิงซื่ออินเป็นคนแรกนะครับที่เรียกพลังอวตารร้อยวิถีดอกบัวเจ็ดกลีบออกมาซือวูหยาก็เช่นกันนะครับพลังของเขาก็เป็นพลังอวตารร้อยวิบัติดอกบัวเจ็ดกลีบยวนเอ๋อก็มีพลังอวตารดอกบัวหกกลีบฟานลี่เทียนเป็นผู้ที่มีพลังอวตารห้ากลีบที่ไร้ซึ่งดอกบัวฟานสงและโจจี้เฟิงเป็นพลังอวตารดอกบัวสองกลีบที่ไร้ซึ่งดอกบัวเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับตวนซิงแห่งวิหารปีศาจรู้สึกละอายใจเขารีบเรียกพลังอวตารดอกบัวสองกลีบที่ไร้ซึ่งดอกบัวออกมา จานฝึงแห่งสำนักเบงบานเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวหกกลีบซุนซื่ออาซุนซื่อเมียวแห่งสำนักหมื่นอสรพิษเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวห้ากลีบ หวางซื่อเจียแน่นอนครับเขาเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกลีบเจียงอาเฉียนเองก็เรียกอวตารหกกลีบออกมาหลี่จิงยี่นะครับเรียกพลังอวตารดอกบัวเจ็ดกลีบสาวกที่เหลือ ผู้ที่มีพลังอยู่เหนือขั้นเสินถึงกว่าหลายคนต่างก็เรียกพลังอวตารของตัวเองก่อนที่จะบินหาชาวรั่วหลี ชาวรั่วหลีนะครับไม่กล้าแม้แต่จะเคลื่อนไหว พวกเขาไม่กล้าเคลื่อนไหวอย่างประมาทท้ายที่สุดแล้วนะครับเมื่อเผชิญหน้ากับเหล่าสุดยอดฝีมือมากมายขนาดนี้ใครกันละที่จะกล้าเคลื่อนไหวได้พลังอวตารที่ดูคล้ายกับโคมลอยฟ้านะครับได้ล้อมรอบชาวรั่วลีนับหมื่นเอาไว้พลังอวตารนะครับตนแล้วตนเล่าได้บดบังท้องฟ้าคารอนได้แต่ยิ้มอย่างสิ้นหวังจู่ๆเขาก็เข้าใจเข้าใจแล้วว่าทำไมสำนักอเวจีสามารถพิชิตเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ได้ทำไมยู่เฉิงไห่ถึงสามารถหัวเราะเยาะให้กับโลกใบนี้ได้ทั้งหมดนี้เป็นเพราะพลังแห่งการสนับสนุนนั่นเองพลังสนับสนุนของยู่เฉิงไห่ก็คือจินถิงซานแบ็คหลังดีนะครับมีใช้ไปกว่าครึ่งแม่พูด <coughs> กว่าจะพูดชื่อแต่ละคนนะครับที่ปลดปล่อยร่างอวตาร ขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับ ครบทุกคนเล่นเอาคอแห้งกันเลยทีเดียวนี่ขนาดมาแค่ ส่วนหนึ่งนะครับถ้ามาหมดทั้งจินถิงซานรวมไปถึงพันธมิตรคนอื่นๆบอกได้เลยว่าอือหือไล่อ่านกันเป็นวันแน่นอน